ยงรายนะครับ จังหวัดเชียงรายได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาต้านภัยแล้ง ขุดลอกหนองป่าไคร้เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช นายวราดิศรอ่อนนุชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาต้านภัยแล้ง ขุดลอกหนองป่าไคร้เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนจิตอาสา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พร้อมด้วยประสบนิกรทุกหมู่เหล่า เข้าร่วมโดยพร้อมเพรียง ณหนองป่าไคร้นะครับ บ้านสันตาลเหลือง หมู่ที่ 1 ตำบลริมกก อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย
กิจกรรมจิตอาสาต้านภัยแล้งขุดลอกหนองป่าไคร้จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์บำรุงรักษาฟื้นฟูแหล่งน้ำกำจัดผักตบชวารวมถึงการปล่อยพันธุ์ปลาในแหล่งน้ำซึ่งเป็นการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นกิจกรรมตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจโดยทรงมุ่งหวังให้พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่ามีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อให้เกิดความรักความผูกพันในสถาบันหลักของชาติคือสถาบันชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์อีกทั้งเพื่อถวายสดุดีต่อดวงพระวิญญาณแห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าที่ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทยและทรงสถาปนาความเข้มแข็งมั่นคงแก่ประเทศไทยมาในอดีตกาลอันนำมาซึ่งความสงบสุขและเกียรติภูมิของราชอาณาจักรมาถึงกาลปัจจุบัน